อันนี้ไหม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ คือผมซื้อต้นทุเรียนมา ประมาณ4 เดือนได้แล้วนะครับ 4-5 เดือนได้เลยนะครับ ทีเนี้ย คือรู้สึกว่าต้นเขาก็เจริญเติบโตในระดับหนึ่งนะครับ ซื้อทิ้งไว้รอปลูกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ปลูกยังไม่พร้อมนะครับ แต่ทีนี้ นะครับ การเจริญเติบโตรู้สึกว่ามันจะชะงักนะครับ เพราะว่ารากเนี่ยเขาเนี่ยมันเต็มถุงตัวนี้แล้วนะครับ ก็เลยวันนี้จะมาขยาย เขาเรียกว่าขยายถุง เนี่ยครับ ขยายถุงให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็เลยว่า จะพามาชมนะครับ อาจจะไม่ใช่หลักการที่ถูกต้อง ที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ได้ทราบจากผู้รู้มานะครับ ว่าให้ทำแบบนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็คือถุงที่เราจะ ขยายเนี่ยนะครับ ถุงใหม่นะครับ ใส่ดินลงไปก่อนนะครับ ดินที่เอามาใส่นะครับ ผมเลือกซื้อเป็น ดินที่ผสมด้วยใบก้ามปูนะครับ ถุงละ20 บาทนะครับ ถุงหนึ่งจะใส่ได้ประมาณ 2ถุงชำนะครับ ดินปลูก1ถุงได้ประมาณ2ถุงชำถุงเบอร์นี้นะครับ เบอร์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ขั้นแรกเราต้องใส่ดินลงไปก่อนนะครับ เพราะว่า เพื่อให้ไม่ให้ราก มันชิด ก้นถุงมากเกินไปนะครับ ก็ใส่ลงไปสักประมาณ ความหนาประมาณ2 นิ้ว นิ้วครึ่ง2 นิ้วประมาณนี้นะฮะ วัด คือเราต้องวัดขนาดถุงเก่า ด้วยนะครับ ให้เกิดความเหมาะสม หลังจากนั้นก็ตัดเลยครับ ตัดถุงเก่าครับ ฉีกนะครับ ฉีกก็ได้ตัดก็ได้ ฉีกนะครับ ปึ๊บ อ้าว ระวังดีๆด้วย จับขึ้นมาครับ ยกขึ้นมา รองที่ก้นนะครับ อีกมือหนึ่งจับอย่างนี้นะครับ พลิก ปุ๊บ ระวังก้านหัก โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ ฉีกไม่สุด ฉีกไม่สุดดึงไม่ได้ นี่ครับ
ไหนเขียงอยู่ไหนลูกเขียงกู
ดึงไม่ได้บางทีมันติดก้นนะครับ ฉีกลึกๆหน่อยให้สุดเลย สุดแล้วค่อยๆพลิกนะครับ ระวังราก เพราะว่ารากบอบบางมาก
ไป
ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ก็จะ เห็นนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ก็คือรากที่ เจริญเติบโตออกมานะครับ ที่ก้นถุงแล้วมันขดอยู่นะครับหนูหนูหลบก่อนลูก เนี่ย ก็คือ เห็นไหมครับ มันขดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้พอเราใส่ไปมันอาจเขาบอกว่ามันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ตัดพวกรากขดตรงนี้ก่อนนะครับ บางคนบอกว่าไม่ต้องตัดแต่ผมเลือกตัดนะครับผมขอตัดเลยครับ เสี่ยงดูครับ ใครที่มีความรู้มากกว่านี้นะครับช่วยแนะนำ ด้วยนะครับ เสร็จแล้วหงายถุง <laughs> หงายต้นขึ้นเหมือนเดิม วางลงไปเลยครับ ค่อยๆวางครับ ดึงถุงดำขึ้น จึ๊บ เห็นไหมครับเสมอปากหลุมพอดีครับ เสมอปากถุงพอดี ทีนี้ตักดินใส่เลย
เอาไปถอดเข้าไป
คือถ้าเราใช้ดินธรรมดานะครับที่ไม่มีส่วนผสมของพวก พืชที่ให้เขาเรียกว่า เศษอินทรีย์วัตถุที่ให้ เพิ่มช่องว่างของดินนะครับมันดินมันแน่นเกินไปเนี่ยมันทำให้ต้นไม้มีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกใช้ วัสดุเพาะที่ เรียกว่าระบายอากาศระบายน้ำอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝัง ต้นทุเรียนลึกมากเกินไปเพราะลึกมากเกินไปทำให้ รากอากาศที่คือต้นทุเรียนจะมีรากอากาศนะครับที่เห็นเป็นขาวๆอยู่บริเวณโคนต้นนะครับ มันก็จะมีรากอากาศอยู่ถ้าเราฝังลึกมากเกินไปก็ทำให้
เข้าไปห้องน้ำเดี๋ยว
เหมือนกับว่ารากมันหายใจไม่ได้ใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยครับ ขยับหน่อยโอ้ย โอ้โห เมื่อกี้บอกว่า ดินปลูกหนึ่งถุง ใช้ได้ต่อ ถุงขนาดนี้หนึ่งถุงครับ1 ต่อ 1 1 ต่อ
ระวังเดินชนเลย
2ไม่ใช่นะครับอันนี้1 ต่อ 1เลยนะครับนี่ ผมเท2ถุงนะครับเมื่อกี้1 ต่อ 1เลยครับ20 บาทนะครับโอ้โห ถุงใหญ่มากครับ คือถ้าเราจะเอาใหญ่กว่านี้หรือจะเอาตะกร้านะครับบางคนบอกว่าใส่ตะกร้าก็ แต่ว่าตะกร้าเวลาเอาไปปลูกเนี่ย มันแกะยากนะครับทำให้กลัวรากมันจะขาดแบบนี้ดีกว่า ใส่ให้เสมอไปก่อน เดี๋ยวค่อยรดน้ำแล้วมันก็จะยุบลงนะครับ กดนิดนึงครับกดเบาๆครับ ดึงถุงให้ตึงๆหน่อยโอเค ต้นทุเรียนนะครับผมซื้อมาจาก ภาคใต้นะครับ จังหวัด อะไรวะหลังสวนนะครับอำเภอหลังสวนชุมพรนะครับ ฝากญาติซื้อมานะครับต้นละ80 บาทอันนี้พัน น่าจะหมอนทองมั้งครับเนี่ย มันจะมีมูซังคิงด้วย มูซังคิงนี่จะต้นแพงหน่อย แต่ว่าทนมากลองปลูกแล้วนะครับ มีต้นหนึ่งปลูกไว้ประมาณปีกว่านี่โอ้ ทนมากเลยแล้วก็โตกว่าต้นทุเรียนหมอนทองมากเลยนะครับ ปีกว่าเกือบสูงเท่าหัวแล้ว นี่ก็คือ เสร็จแล้วแต่ ถามว่าเสร็จเลยไหมยังนะครับ สิ่งต้องทำต่อไปครับ ก็คือ สำคัญมากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าลมพัดหรือว่าโดนอะไร ขยับเขยื้อนต้นทุเรียนนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีไม้ค้ำ ไม้ค้ำก็การเสียบให้ระวังด้วยนะครับให้เสียบไปชิดๆเสียบชิดๆขอบถุงนะครับ เสียบชิดขอบถุง เสร็จแล้วก็เอียงมาทางต้นนะครับ นี่ครับแบบนี้เสียบลงไปครับลึกๆหน่อย ไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ชนรากอยู่แล้วรากอยู่ข้างใน ทีนี้ก็ต้องหาอะไรมัดนะครับ มันจะช่วยได้ เพราะว่าถ้ารากมันขยับเขยื้อนเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผู้รู้เขาบอกมานะครับ ถ้ารากมันขยับมากเนี่ยต้นทุเรียนมันมีปัญหานะครับ ที่เราเจอปัญหาว่าเวลาไปปลูกแล้วทุเรียนทำไมถึงตายปลูกลงปุ๊บไม่กี่วันตายไม่ติดอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นเหตุผลอาจจะเป็นเหตุผลจากตัวนี้นะครับก็คือ มีการขยับราก ทำให้ รากขาดอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้รดน้ำแล้วก็หมั่นดูแลนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชม ติชมได้ครับ